ดีครับคือพรุ่งนี้ฮัตโตสีดำ
รีวิวอะไรอ่ะไหนพ่อดูซิแกะดูซิเร็วๆแกะให้เพื่อนๆดูซิว่าคืออะไร เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดู มันคืออะไรอ่ะครับ อืม อืม โอ้พัดอันนี้คืออะไร
พัดลมสีดำ
โอ้พัดลมเขาเขาไว้ตรงไหนเขาแขวนไว้ตรงไหน แขวนคอใช่ไหมเอาไปโรงเรียนใช่ไหมเอาดูดูแขวนคอให้เพื่อนๆดูแขวนคอยังไงแขวนคอเอาใส่คอ โอ้โอ้อย่างนี้เอาวางไว้ไงอ๋ออย่างนี้ อ๋อนี่ไหนเนี่ยดูดิ แล้วเปิดยังไงเปิด กดแล้วมันเย็นไหม อ๋อพัดลม
ไม่ เปิดสิ
เดี๋ยว กดยังไงกดตรงนี้ นี่ไง โอเค โอเคอ๋อพัดลมอ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับดิ
โอ้ยไม่ติด
อ๋อต้องชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวชาร์จแบตก่อน